เรากำลังจะไปเกาะช้างแล้วเราเจอแขกพิเศษทุกคน
ขออนุญาตคุณขนมจีนด้วยนะคะวันนี้
ขออนุญาตหวานใจพาสาวขึ้นรถนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วไทยจังหวัดที่ สามสิบ ตอนนี้บอลอยู่ที่นี่ฮะเกาะช้างจังหวัดตราดมารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้เราจะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรบ้าง จะได้มีเรื่องราวอะไรระหว่างทางจะได้นอนที่นอนฟินๆจะได้เจอมิตรภาพอะไรดีๆหรือเปล่าไปครับถ้าพร้อมแล้วเอาไปเลยกันไปลุย
ร้อน นี่ฉันตกอยู่ในนรกหรือไงนี่ โอ้ย โอ้ยทุกคนตื่นมาได้สักพักแล้วนะกลิ้งไปกลิ้งมานะฮะร้อนนะครับเพลียมากเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะ นี่ขนาดเปิดเนี่ยฮะไฟชีตออกนะให้ลมมันโกรกนะฮะ อ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะต้องไปลุยต่อนะถึงว่าแดดร้อนๆแบบนี้เราก็จะลุยนะทุกคนตอนนี้ต้นเดือนเมษาแล้วก็พยากรณ์อากาศบอกปีนี้ประเทศไทยร้อนที่สุดเลย เราได้จากไหม้อยู่แล้วเราก็จะไหม้กว่าเดิมแต่ชีวิตสายลุยนะเพราะว่าชีวิตเราอยู่กับการเดินทางอยู่นิ่งไม่เป็นอยู่แล้วนะร้อนแค่ไหนเราก็จะลุยแต่เราจะไปหาความสดชื่นกันนะที่เกาะช้างทุกคนเชื่อว่ามีแหล่งท่องเที่ยวสวยงาม unseen เดี๋ยวบอลจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะช้างแบบเลี้ยวซ้ายนะสถานที่อันเป็นธรรมชาติสวยงามมากมายนะถึงแม้นะครับในคลิปก่อนที่นี่ก็สวยเช่นกันนะบอลอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเสม็ดเขาแหลมย่าซึ่งมีจุดชมวิวเขาแหลมย่าที่สวยมากกับลานกลางเต็นท์เนี่ยใกล้ชิดติดทะเลแต่ช่วงนี้ไม่ไหวทุกคนร้อนเนี่ยฮะหน้าดำคล้ำเครียดนะอ่ะตามนั้นฮะทุกคนเดี๋ยวยังไงเก็บเต็นท์นะฮะจัดของขึ้นรถแล้วเราไปลุยนะหวดรวดเดียวนะขี่น้องเว็บบึกบึนของเรานะสองร้อยกิโลไปเที่ยวเกาะช้างกันครับผมลุยร้อนเราก็จะลุยไปล้างหน้าแปรงฟันดีกว่า
กลับแล้วนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่แดดเปรี้ยงรับเดือนเมษานะทุกคน <laughs> แล้วเราก็พิลี้พิไลนะแดดร้อนๆแบบนี้มันทำให้ขี้เกียจนะทุกคนแต่ก็เรามีเวลาเป็นอิสระอยู่แล้วนะเราก็เรื่อยๆไปตอนนี้ สิบโมงครึ่งแล้วครับทุกคนกับระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะสู่แหลมงอบท่าเรือไปเกาะช้างไปฮะลุยรวดเดียวเลยลุย วู้ bye bye ทะเลระยอง ร้อน ร้อนในใจเลยทุกคน โอเค โอ้ยพอเข้ามาอยู่ในร่มเนี่ยเหมือนได้อยู่ในสวงสวรรค์เลยนะ สุดยอดฮะ ช่วงนี้ต้นเดือนเมษานะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดนะของประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะเนี่ยฮะ รถเรามีรูสะดวกนะอ่าตอนนี้ฮะเรายังอยู่ตรงห่างแหลมงอบนะท่าเรืออีกประมาณสามสิบกิโลเมตรสวัสดีฮะเอาเก้าสิบห้าเต็มถังใส่รูนี้เลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะตามนั้นฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปตุนเสบียงก่อนนะห่างท่าเรืออีกสามสิบกิโลเมตรนะเดี๋ยวเราซื้อของนะครับเอาไปกินบนเกาะช้างนะเพราะว่าบนเกาะนี้ไม่แน่ใจส่วนใหญ่บนเกาะเนี่ยอาจจะมีราคาที่แพงขึ้นนิดนึงนะฮะเข้าใจได้นะครับเดี๋ยวเราไปตุนเสบียงก่อนแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยฮะ โอ้ยดีใจทุกคนสาบานเลยนะว่าจากระยองมาจนถึงตราดนะบอลเพิ่งเจอสาขานี้สาขาแรกที่มีข้าวเกรียบ พี อาร์ รสใหม่รสสาหร่ายนะปกติมีรสมะเขือเทศกับรสกุ้งสไปซี่ที่บอกว่าขายดีมากๆแต่ว่าเมื่อกี้ถามพนักงานว่ามีสต็อกอีกไหมพนักงานบอกไม่มีอันนี้คือขายดีมากนะเพราะรสชาติใหม่นะแล้วของเขาห่อใหญ่ยี่สิบบาทมีทุกเซเว่นอีเลฟเว่นลองไปหาดูนะอันนี้รสสาหร่ายอร่อยมากเลยบอกเลยแต่ที่บอลชอบอีกอันหนึ่งก็คือรสมะเขือเทศเราตุนไปกินบนเกาะช้างนะสองห่อเลยไปฮะเดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วก็ไปที่แหลมงอบนะไปที่ท่าเรือกันฮะ <laughs> สวัสดีครับ ไม่มีจริงอ่ะรถใหม่เนี่ยเย่งนะ โอเคไม่เป็นไรอ่าคิดตังค์เลยครับผม โคตรร้อนนะทุกคน บนบนบนทั้งคลิปอ่ะ ได้เสบียงมาแล้วนะทุกคนแทบไม่อยากออกจากเซเว่นนะอยู่แอร์แบบอย่างเย็นสบายแล้วแล้วเนี่ยดูดิเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบแอบบ่นนะแต่เนี่ยมันร้อนจริงๆทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราจะไปเกาะช้างนะไปโดดน้ำทะเลนะเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับร่างกายนะว่าแล้วก็ไปฮะอีกสามสิบกิโลเมตรระหว่างทางมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆด้วยเดี๋ยวบอลจะพาไปแวะชม ไปไปลุยกันต่อ แดดร้อนแค่ไหนเราก็จะลุย
Hearts worth falling for.
ถึงแล้ว วนวนวน เพื่อความเป็นสิริมงคล อ่ะ ตอนนี้นะทุกคน เราอยู่กันที่ประภาคารแหลมงอบนะทุกคนซึ่งตรงนี้ฮะจะมีป้ายนี่เลยครับสุดเขตแผ่นดินตะวันออกที่แหลมงอบนะทุกคนพาน้องบึกบึนนะมาเช็คอินเพราะว่าน้องพี่บักอึดของเรานะไปมาทั่วนะพี่บักอึดเคยมาตรงนี้แล้วแต่ว่าน้องบึกบึนยังไม่เคยมานะพาน้องมาถ่ายรูปกับนี่ฮะป้ายสุดเขตนะภาคตะวันออกนะครับแล้วก็นี่เลยฮะอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดตราดนั่นก็คือประภาคารแหลมงอบที่สูงประมาณสักสามสิบเมตรเห็นจะได้นะสีขาวแดงสวยงามทีเดียวนะเนี่ยครับมีป้ายนะฮะทางไปหาดทรายดำทางไปเกาะช้างแล้วก็เราก็จะสามารถเห็นเกาะช้างอยู่ไกลๆนู้นนะฮะกับวิวทะเลแล้วก็สายลมนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวบอลขอถ่ายรูปน้องบึกบึนกับป้ายนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเกาะช้างกันท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะช้างชื่อว่าอ่าวธรรมชาติอยู่ห่างจากตรงนี้ฮะสิบห้ากิโลเมตรไปฮะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วไปลุยกันต่อ
Trust, it builds a home, and ours is a sacred place where we both belong. Faith plants a tree. Oh, and it's grown its roots under you and me.
รถมอไซค์มาจอดตรงนี้ได้เลยนะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องต่อแถวที่เจ้าหน้าที่เขาบอกมา ก็ค่าเรืออ่าคนละสี่สิบบาทแต่เราเอามอไซค์ไปด้วยแปดสิบบาท อ่าก็รวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ๊ะหรือว่าค่าคนแปดสิบบาทด้วย <laughs> จำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่ารวมมอไซค์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเมื่อกี้ถามพี่ยามเขามา โอเค หนึ่งคนกับหนึ่งมอเตอร์ไซค์
เอาใส่กี่ซีซีคะ
อ่าร้อยยี่สิบห้าครับผม
ร้อยยี่สิบบาท
โอเคครับมอไซค์คันกี่บาทนะฮะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทขอบคุณครับอ่ะได้แล้วนะทุกคน มอไซค์สี่สิบค่าคนอีกแปดสิบไปฮะขึ้นเรือตรงนู้น ขึ้นเกาะช้างเหมือนกันนะฮะโชคดีนะครับ อ่ะไป อ่านี่เช็คตั๋ว ไปได้เลยเนาะ โอ้โหเรือลำน้อย ลอยออกไปแล้วทุกคนมาช้าไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าที่นี่ฮะท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะชื่อไป search ได้เลยนะปิดประมาณหนึ่งทุ่มนะฉะนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะมีเรือนะวิ่งไปวิ่งมานะครับเกาะช้างก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เองฮะระยะเวลาการเดินทางโดยประมาณนั้นหนึ่งชั่วโมงบนจำไม่ได้แต่ว่าไป search เอาในอินเทอร์เน็ตได้ฮะอ่าตอนนี้เราก็รอเรือเข้ามารับก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกนะไป enjoy ไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวของเกาะช้างเลี้ยวซ้ายกันครับผม โอเคได้เวลาขึ้นเรือแล้วไป สวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่บนเกาะช้างแนะนำแหล่งท่องเที่ยวหลายที่เลยอ่ะไปฮะทุกคนจอดน้องบึกบึนแล้วก็ขึ้นไปนั่งรอด้านบนนะด้านบนมีที่นั่งอยู่นะพาไปดูวิวตามมา สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับใช้ชีวิตเต็มที่ครับผมขอบคุณครับ โอเค อ่ะ นี่ฮะรับลมเย็นๆเอ้า <laughs> ห้ามขึ้น อ่ะประมาณนั้นไม่ขึ้นเราก็มาดูวิวแถวนี้ก็ได้อ่ะไป เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเกาะช้างทุกคน อ่ะทุกคนนะตอนนี้เราใกล้จะมาถึงเกาะช้างแล้วทุกคนและเรามีแขกพิเศษเมื่อกี้บังเอิญเจอแล้วนั่งคุยกันยาวมากนะพระอาทิตย์ก็กำลังตกแล้วนี่นี่นี่มารู้จักแขกพิเศษอ่ะขออนุญาตแนะนำตัวอีกทีนี่ฮะทุกคนปารวีนะครูจิตอาสาเมื่อกี้เรานั่งคุยกันอ่ะเดี๋ยวตกลงที่อ่าไปส่งที่ที่พัก อ่าตามนั้นนะทุกคนส่วนน้องคนนี้นะเผื่อว่าบางคนน่าจะยังไม่รู้จักนะเขาเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เล็กเนี่ยฮะเที่ยวรอบประเทศไทยนะแล้วก็เป็นครูจิตอาสาด้วยการเดินทางแบบเพียวๆเรียวๆนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจถ้าใครอยากรู้ก็ไปติดตามได้นะในช่องปารวีนะฮะที่ใน YouTube ปารวีเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็
Facebook การเดินทางของปารุยนะคะ
Facebook อ่าการเดินทางของปารวีเดี๋ยวแปะไว้ให้แต่ตอนนี้เราจะไปส่งนางที่ที่พักนะฮะเราก็เดินสดกันแบบเนี้ยมาดูกันว่าเฮ้ยน้องเว็บบึกบึนเราจะสามารถซ้อนหญิงสาวผอมบางคนนี้ไปได้หรือเปล่าครับไปลุย เฮ้ยฝนตกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
ค่ะตก
เอ้ยเหมือนฝนตกเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอากระเป๋า
อ่าได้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 อ่ะ <laughs> สนุกแล้วแหละ <laughs> งานนี้เดี๋ยวเราไปจัดรถก่อนอ่าให้ปารวีเขาสอนน้องบึกบึนเราเราต้องแปลงร่างได้รับได้ทุกภารกิจ อ่ะ อ่ะโอเคทุกคนได้แล้ว <laughs> แปลงร่างเจอสาวเจอสาวมาเราพร้อมที่จะรับสาวเสมอ <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซีเป็นไง
ขอ ขอขออนุญาตคุณขนมจีนด้วยนะคะวันนี้
<laughs> หวานใจขออนุญาตนะขอพาสาวไปไปไปส่งที่บ้านไม่ได้พาเที่ยว <laughs> โอเคนี่พร้อมอ่าเดี๋ยวเตรียม <laughs> บอกแล้วทุกคนน้องบึกบึนเราพร้อมทุกสถานการณ์มาอ่ะขึ้นมาเลยจับไหล่จับไหล่ อ่าโอเคได้นะ เอากระเป๋าไป <laughs> ชีวิตเอาละไปส่งน้องเขานะอู้อุ้ยไปส่งน้องเขาน้องเขาอยู่ใกล้ๆ <laughs> โอเคนี่ เอฟ ซี เรา อ่าตามนั้นไปลุยก่อนอื่นทุกคนเราตั้งใจว่าจะเป็นเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะแต่ตอนนี้เราต้องเลี้ยวขวาไปส่งสาวน้อยของเราก่อน โอ้โหสงสารน้องบึกบึนกระแทกดังปัง อ่าไปเดี๋ยวเกาะช้างเลี้ยวขวาก่อนแล้วเราจะมาเลี้ยวซ้ายนะไปส่งนางก่อน เอาแล้วบีขึ้นเนินแล้วมันจะไหวไม่ไหวน้องบึกบึนไม่เคยซ้อนสองนะบอกเลยอ่ะ เออแล้วของอย่างเยอะเอาไปลุยขึ้นเขา อ่านี่นะทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเกาะช้างเลี้ยวขวาก็จะให้ดูนะว่าความศรีวิไลของเกาะช้างเลี้ยวขวาก็จะเต็มไปด้วยโรงแรมที่พักร้านอาหารนะฮะแต่ว่าน่าเสียดายเกาะช้างนะครับจะไม่มีถนนเลียบชายหาดนะอย่างน้อยๆก็ทางเลี้ยวขวานี่แหละจะถูกคั่นไว้ด้วยโรงแรมนะแต่เราก็สามารถเดินไปชายหาดได้นะก็ประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวไว้ไปรอดูนะว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้ายที่จะเต็มไปด้วยความธรรมชาติมากกว่าเลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราขอไปส่งสาวน้อยด้านหลังก่อน ปึ๊บอ่านี่ไงเป็นเป็นป้ายเลยปึ๊บ อ่ะโอเคมาถึงแล้วอ่ะลงน้องสาวลงแบบบิ๊กไบค์
โอ้ลงแบบ
เออเอาโอ
ขาหนูยาว
เออยังดีนะขายาวรถของเราบิ๊กไบค์ทุกคนถึงเป็นแค่เวฟแต่ก็บิ๊กไบค์เพราะว่าสัมภาระเยอะมากอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาส่งน้องสาวถึงที่พักแล้วนะฮะส่วนเรา อ่ะตามนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปยังเกาะช้างเลี้ยวซ้ายกลับไปทางเดิมนะฮะมาดูว่าที่พักของบอยจะเป็นไงเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานจะสวยแค่ไหนจะใกล้ทะเลหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันเอ้ยขอบดีใจที่ได้เจออ่าอ่า
สวัสดีค่ะ
ตามนั้นนะฮะเดี๋ยวแยกย้าย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เอาเอาเอานี่พี่มาด้วยอย่าอย่าจิกอย่าจิก <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมา collab นะกับการเดินทางของปาลวีบอกได้เลยผู้หญิงคนนี้สุดนะอ่ะขอให้เดินทางท่องเที่ยวสนุกปลอดภัยไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะเราขอไปไปของเรากันต่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะ อ้าวสวัสดีอ่ะติดตาม
ขับอยู่นะเนี่ย
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
จำเสื้อสีส้มได้
อ่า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 พอดีบังเอิญเจอกันก็เลยเอามาส่ง
เอามาส่งใช่ไหมไม่ใช่ตรงไหนกำลังลงเรือเลยค่ะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวผมจะกลับไปเลี้ยวซ้ายต่อ โอเค ก็ส่งน้องสาวเราถึงที่พักอย่างปลอดภัยนะก็รู้จักกันมานานแล้วนะฮะติดตามกันกันและกันนะนะแต่สุดท้ายการเดินทางก็ได้พาให้เราสองคนมาเจอกันแต่ตอนนี้ <laughs> บอลนะต้องไปหาที่พักที่นอนก่อนนะทุกคนซึ่งเราจะกลับไปยังบริเวณที่เรือจอดนะฮะแล้วก็ไปทางเลี้ยวซ้ายนะครับอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าที่พักของเราคืนนี้จะฟินแค่ไหนนะบอกได้เลยนะน่าจะฟินมากนะเพราะว่าเป็นที่พักของอุทยานไปฮะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ ลานกลางเต็นท์มาถึงดึกไปหน่อยทุกคนทุ่มหนึ่งละ อ่าเดี๋ยวลองถามดูอ้าวทำไม เงียบ เออสวัสดีครับเป็นมาคนกางเต็นท์ที่นี่เหรอฮะ อ๋อผมจะอยากมากางเต็นท์นะต้องติดต่อใครบ้างฮะ อ๋อเข้าไปทางนี้เนาะ อ๋อขอบคุณมากครับผมอ่ะเนี่ยฮะทุกคนลานกางเต็นท์นะฮะ ใกล้ชิด ติดกับธรรมชาตินะฮะ อยู่ติดทะเลด้วยนะทุกคน แต่เดี๋ยวเรามาสอบถามเจ้าหน้าที่กันก่อนนู้น สำนักงานตรงนี้ก็เป็นที่ทำการของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะก็เป็นอุทยานลำดับที่ห้าสิบนะฮะที่เราจะมาประทับตานะถ้าจำไม่ผิด อ่าเนี่ยฮะเป็นสนามหญ้านะใกล้ชิดติดทะเลแต่ตอนนี้มันมืดแล้วมองไม่เห็น ไปเดี๋ยวไปแจ้งเจ้าหน้าที่กัน เจ้าหน้าที่สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
อ๋อพอดีจะมากางเต็นท์นะครับมาดึกหน่อยโทษที
อ๋อตอนนี้ปิดร้านกางเต็นท์ชั่วคราวครับพี่เพราะว่าน้ำไม่มี
อ๋อปิดเหรอ
ครับปิดอยู่ครับ
เอาตายแล้ว <laughs> โอ้ตาย
ปิดชั่วคราวครับพี่ปิดชั่วคราว
อ๋ออ๋อคือใช่ผมเคยได้ยินข่าวว่าเกาะล้านน่ะก็น้ำไม่มีเลยนะฤดูนี้แล้งร้อนมาก
น้ำน้ำไม่มีครับพี่ช่วง แรงมากร้อนมากครับ
อ๋อก็ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าถ้าหากมันไม่มีน้ำก็จะอาบน้ำจะเข้าส้วมอะไรก็ลำบากนะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่านักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ปุ๊บกลัวๆนักท่องเที่ยวจะใช้น้ำไม่สะดวกนี่แหละครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจฮะแต่ว่าถ้าหากเป็นที่พักอะไรเขาก็มีอยู่แล้วนะเอกชนอะไรเพราะเขาบางทีเขาซื้อน้ำเขาจัดการนะ
ครับผม มีมีครับเอกชนมีอยู่ครับเขามีเขามีบ่อเขาเจาะไว้กันอยู่เขาเจาะได้
อ๋อเขามีบ่อของเขาอ่าเข้าใจได้
แต่ที่นี่เขาใช้ที่น้ำตกครับใช้น้ำที่น้ำตกเลย
อ่าแล้วตอนนี้น้ำตกแห้ง
แห้งครับน้ำตกก็ปิดครับช่วงนี้ปิด
อ่า ซึ่งตรงนี้ฮะทุกคนอยู่ตรงข้ามกับน้ำตกทานมะยมเนี่ยคือสวยมากนะแต่ว่าช่วงนี้น้ำตกแห้งก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าหน้าร้อน
ครับ
อ่าแถวมันมีตรงไหนพอกางเต็นท์ได้มีเอกชนอยู่เนาะ
ก็คือที่ฝั่งหาดทรายขาวครับ
อ๋อฝั่งนู้นเลี้ยวขวาไป
ครับ ใช่ครับใช่ใช่จะเป็นที่เอกชน
อ่าโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไป search ดูแต่พอมีอยู่นะฮะ
ครับพอมีอยู่ครับ
งั้นขอบคุณเจ้าหน้าที่มากครับผมแต่กลางวันนี้เดินมาถ่ายรูปได้นะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ ถ่ายถ่ายได้ครับ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยตายแล้วผิดแผนไอบอล <laughs> คือจะมีทริปไหนที่แบบโอ้โหเที่ยวได้แบบสบายๆวันนี้แล้วนี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะทุกคน แล้วคือจะบอกว่าตรงนี้นะฮะห่างกับท่าเรือเนี่ยสิบสามกิโลเมตรทุกคนแต่ว่าระหว่างทางคือสวยมากนะฮะมีถนนเลียบริมชายทะเลนะซึ่งฝั่งด้านขวาเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ฝั่งด้านขวาจะเป็นโรงแรมเดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราตั้งใจแล้วว่าเราจะมาเที่ยวฝั่งซ้ายนะครับแต่เราไม่สามารถกางเต็นท์นอนฝั่งซ้ายได้เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งเข้าใจได้นะไม่มีน้ำนะครับดังนั้นเดี๋ยวบอลขอเวลาไปหาข้อมูลนะว่าจะกางเต็นท์เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่ามีตรงฝั่งด้านขวาเราก็ต้องกลับทางเดิมนะทางเรือเฟอร์รี่นั่นแหละฮะแล้วเราก็เลี้ยวขวาไปฮะตรงที่เป็นชุมชนโรงแรมเยอะๆแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกมีลานกางเต็นท์เดี๋ยวขอหาข้อมูลดูก่อนไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะตามนี้ฮะทุกคนชะตาชีวิตบอลพาเที่ยวต้องด้นสดอยู่แล้วนะ <laughs> ที่สำคัญคือต้องขับไปดึกๆนะค่อนข้างไกลพอสมควรเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวขอหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแล้วกันครับทุกคนเอาใจช่วยบอลด้วยนะ <laughs> นี่แหละฮะชีวิต มืดหน่อยนะทุกคนอ่ะติดต่อลานกางเต็นท์นะ ตรงนี้เหมือนเป็นทั้งรีสอร์ทด้วยนะแล้วก็ มีลานกางเต็นท์นะมีบ้านพักนะ อยู่ติดทะเลอ่ะนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ เขาบอกว่าติดต่อลานกลางเต็นท์ที่นี่นะ อ่ะมีคนอยู่ไหมเนี่ย อ่าค่าลานกลางเต็นท์นี่คือตอนนี้นอนนอนได้กางเต็นท์ได้นะ
อ่าก็ก็ได้ครับได้ครับ
อ่าคนเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบครับ
คนร้อยห้าสิบนะแล้วก็มีห้องห้องน้ำให้อาบ
โอ้มีพร้อมห้องน้ำไม่ต้องกลัว
อ่า อ๋อได้ได้คือเลือกทำเลได้เลยใช่ไหมพี่ริม
เรียกได้เลย
อ่าได้งั้นเดี๋ยวผมขอสองคืน
อ่าได้ได้ได้
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องพาไปดูหรือเดี๋ยวผมไปดูเองก็ได้หรือหรือไงหรือ
อ่า เดี๋ยวไปดูเลยตัวไหนชอบชอบไหนก็บอกเลย
อ๋อ อ๋อได้ได้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะต้องดูด้วยใช่ไหมว่าผมจะนอนตรงไหน
อ่าใช่
อ่างั้นพี่นำนำไปได้เลยเดี๋ยวรถเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเอาอ่าทุกคนเราได้ลานกลางเต็นท์แล้วนะตรงนี้อยู่หลังเทสโก้โลตัสใช่ไหมพี่
ใช่
อ่าหลังเทสโก้โลตัสนะฮะที่อ่าอยู่ติดกับชายทะเลเลยถ้าใครจะตามรอยนะฮะอยากหาลานกลางเต็นท์นะฮะเลี้ยวขวามานะครับแล้วก็มาสักหน่อยนึงพิมพ์คำว่าเทสโก้โลตัสก็ได้ฮะแล้วมันจะมีพิกัดจุดกลางเต็นท์นะฮะอยู่ใกล้ๆกับเทสโก้นะฮะฝั่งติดทะเลเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลขอไปสำรวจดูก่อนว่าที่นอนคืนนี้เราจะฟินไหมนะ ไปฮะ
ชอบ
เป็นบ้านพักก็มีเหรอพี่
เออถ้าใครไม่มีเต็นท์มาก็อยู่กับต๊อบ
อ๋อบ้านหลังเท่าไหร่ฮะ
อ่า คนหนึ่งสองร้อย
เฮ้ยคนละสองร้อยเองเหรอ
คนสองร้อย
โอ้ย
เออมีปลั๊ก
ทุกคน <laughs> ไม่มีอ่าเราเราเราเล่นแบบบ้านๆนะเราไม่มีไฟแฟลชนะ
มี
<laughs> เอาเอาไฟฉายโทรศัพท์นี่แหละเฮ้ยทุกคน บ้านหลังละสองร้อยต่อคน โคตรถูกเลยแล้วบรรยากาศดีนะติดทะเลโอ้ยเงียบด้วยนะพี่นะเหมือนไม่ค่อยมีคนเลยนะวันนี้นะ
ถ้าอยู่สองคนก็สี่ร้อยท่านเอง
อ๋อก็คือหลังหนึ่งแล้วแต่แต่ว่าถ้ามาคนเดียวพี่ก็รับ
อ่าคนเดียวก็รับ
อ่าโอ้โหโคตรใจดีอ่ะ
เนี่ย นี่นี่ก็กางได้หมดเลย
อ๋อหุ้ยเนี่ยฮะลานลานสวยลานสะอาดด้วย อ่ะ
ปลั๊กฟงปลั๊กไฟก็เสียบ
อ๋อปลั๊กไฟก็อยู่ใกล้ๆเสียบได้ด้วย
ปลั๊กไฟก็เปิดเสียบได้เลย
โอ้โหแจ่มมากเลยพี่อ่ะขอบคุณมากฮะเดี๋ยวผมมากางแถวนี้แหละพี่อ่ะทุกคนประมาณนี้นะคืนนี้เราได้ที่นอนแล้วนะเป็นลานกางเต็นท์ที่ใกล้ชิดติดทะเลเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าลานกางเต็นท์แห่งนี้นะจะสวยงามจะฟินขนาดไหนบอกได้เลยว่ามีไม่กี่แห่งนะบนเกาะช้างแต่วันนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยขอไปอาบน้ำอาบท่ากางเต็นท์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันจัดเต็มแบบเกาะช้างเลี้ยวซ้ายบอกได้เลยธรรมชาติสวยงามรอคุณอยู่ส่วนคืนนี้ Good night ราตรีสวัสดิ์